สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ รอบปกติแล้วก็รอบ VIP นะครับงวดประจำวันที่9นะครับเดือน9 2565นะครับผม ก็สลับแนวทางนะครับหุ้นนิเคอินะครับของวันที่8นะครับพี่ๆ ก็มาในรอบเช้านะครับผมเนาะตรงๆเน้นๆเลยนะครับ สำหรับผลนะครับผม VIP นะครับ648 กับ 93 นะครับพี่ๆ93 93 ไม่มีนะครับเนาะ93 ผมมาให้ 903 นะครับแต่ว่าถ้าใครวิ่งรูดที่ 9 นะครับผมวิ่งรูดที่ 9 นะครับเข้า 93 ตรงๆนะครับ ส่วน 648 นะครับเลขบนไม่มีนะครับพี่น้องให้ไปที่ 08 นะครับมา 48 นะครับ ส่วนนะครับรอบปกตินะครับ225 กับ 95 นะครับผมเนาะก็มาเข้า 95 ตรงๆ เน้นๆเลยนะครับถ้าใครวิ่งรูดก็ เข้านะครับไปที่ 95 นะครับตรงๆนะครับส่วน 25 ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ5บน 5 ล่างเลยนะครับ รอบเช้าส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้เด่น 3 เด่น 1 ไปนะครับพี่ๆวิ่งรูดที่ 1 ไป 1 นี้หลุดนะครับพี่ๆหลุดนะครับผมเนาะ หลุดหมดเลยนะครับผม รอบ VIP ออก 204 กับ 09 นะครับผม วันนี้หลุดนะครับผมเนาะ2409 รอบปกติ 528 กับ 98 อันนี้ก็หลุดอีกนะครับผมเนาะนะครับเมื่อวันที่8เนี่ย 9 เดินดีมากเลยนะครับเนาะ9 ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับทั้งรอบ VIP แล้วก็รอบปกตินะครับสลับ 9 นะครับผม นะครับ ก็รอบบ่ายผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ FC รอบหลุดนะครับผมเนาะในรอบบ่ายนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับฟังด้วยนะครับ สำหรับนะครับ ในรอบเช้านะครับพี่ๆตัวเด็ดที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้เด่นไปที่2นะครับผมแล้วก็7นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่7นะครับ เด่น2นะครับก็จะมี21นะครับ24 27 28นะครับผมส่วนเด่น7วิ่งรูดที่7ผมให้ไปที่71 74 75 78นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆส่วนนะครับผมส่วนตัวเจาะตัวเน้นนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่นะครับ27นะครับผมแล้วก็21นะครับ78นะครับแล้วก็75นะครับพี่ๆเนาะ21 27 75 78นะครับ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ส่วนเลขเด่น3ตัวนะครับเลขเด่น3ตัว หลักร้อยผมให้ไปที่เลข9นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข9นะครับก็จะเป็น9 2 1นะครับ9 7 5นะครับพี่ๆ9 2 1 9 7 5นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่4แล้วก็7นะครับผม สายวิ่งนะครับสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่7นะครับก็คือในสูตรคำนวณเด่น7ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับพี่ๆเนาะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผมเนาะเพราะว่าแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าจะออกตัวไหนนะครับพี่ๆเนาะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็ ส่วนเด่น4นะครับเด่น4นี่จะมีที่40นะครับ41 42 47 70 71 75แล้วก็79นะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับสายเจาะในรอบบ่ายนะครับ สายเจาะผมให้ไปที่นะครับผม41นะครับ40นะครับผม79 แล้วก็ 75 นะครับพี่ๆ40 41 75 79 นะครับสลับในรอบบ่ายนะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะ ผมให้ไปที่เลข1นะครับพี่ ก็จะเป็นนะครับผม140นะครับ175นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็ลอง VIP นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมจงมีโชคลาภนะครับเนาะกับแนวทางที่นะครับบ่าวหลองให้ไปนะครับทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ